เมื่อวานลองใส่เบ็ดไว้สามหลัง ไม่ได้ปลาสักตัว ยังไม่ยอมครับ วันนี้เอาใหม่ เมื่อวานอ่ะเราใช้เป็นเหยื่อหอยปัง วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อปลาหมอ เบ็ดสามหลังอันเมื่อวานอ่ะเป็นของจ่าวัดด้วย ไม่ใช่ของเรา วันนี้แหละครับ เป็นเบ็ดของเราเอง จะใส่กระจายไปหมดเลย พวกเหยื่อปลาหมอเนี่ย ถ้าเกิดไปใส่อยู่เขื่อนอ่ะ พวกปลากดเนี่ยกินดีจัง แต่หมายที่เราใส่เนี่ย ตั้งแต่หาปลาเนี่ยไม่เคยได้ปลากดเลยครับ แต่ยังไงอ่ะเราก็ไม่ได้หวังเอาปลากดอยู่แล้ว เราอยากได้ปลาช่อน ตรงที่เราเลือกจะใส่เนี่ย จะใส่ตรงที่มันเป็นหาดครับ ตรงไหนที่มันเป็นหาดลาดลงไปเนี่ย พวกปลานักล่า พวกปลาช่อนหรือว่าปลาดุกเนี่ย มันชอบต้อนเหยื่อมา แล้วก็จะมาไล่กิน พอพูดถึงปลาดุกยังไม่ขาดคำอ่ะ เจอตัวเลยครับ เหมือนมันนอนอยู่ด้วย อีกอย่างอ่ะ มันยังไม่ตุยนะครับ เราเห็นหนวดมันกระดิกอยู่ แต่ทำมันอะไรไม่ได้ครับ เราไม่ได้เอาฉมวกมา เดี๋ยวขอกลับไปเอาฉมวกที่บ้านก่อน ถ้ามันยังไม่ว่ายหนีนะ เสร็จแล้วแน่ แต่พอเดินมาดูอ่ะ ไม่เจอตัวแล้วครับ หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แม่มันชอบเป็นแบบนี้แหละ เวลาไม่ได้เอาฉมวกมาเนี่ย ชอบเจอปลา แต่ไม่เป็นไร วันหน้ายังมี วันนี้เรารู้แล้วว่ามันมีตัว เดี๋ยวจะปักเบ็ดต่อก่อนครับ เมื่อกี้เนี่ยสิบหลังยังปักไม่หมดเลย เพิ่งใส่ไปได้หกหลังเอง อีกสี่หลังเนี่ยยังไม่ได้ใส่ หกหลังแรกเนี่ยเราใส่หมายใหม่จากเมื่อวานนะครับ ส่วนสี่หลังเนี่ยจะกลับมาใส่หมายเดิมของเมื่อวาน หมายเดิมของเมื่อวานอ่ะก็ตามปากท่อนี่แหละ เราเจอปลาช่อนตัวนึงอ่ะตัวเท่าแขนเนี่ย ยังเอามันไม่ได้เลยครับ พอเราเดินมาเจอตัวมันอ่ะ มันก็ว่ายหนีเข้าไปในท่อ วันนี้เลยจะมาลองดูใหม่ เมื่อวานเนี่ยใส่เป็นเหยื่อหอยปังมาละ วันนี้เลยว่าจะลองเปลี่ยนเหยื่อดูครับ จะใส่เป็นปลาหมอ ถึงจะไม่ค่อยได้หาปลาในนี้นานอ่ะ แต่ก็พอจำได้อยู่ครับ ว่าตรงไหนมันจะมีตัว อย่างเราเนี่ยมันคนชอบหาครับ ไม่ได้กลับบ้านก็จะหาเอาแถวนี้แหละ ถ้าได้ตัววันเนี้ยจะเอาไปเสริมกับตัวเมื่อวาน ตัวเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ทำกินเลยครับ เมื่อวานเนี่ยพอเราปักเบ็ดเสร็จสามหลังอะไปเอาฉมวกมาได้ปลาจากฉมวกไปตัวนึง แต่วันเนี้ยหวังกับเบ็ดปักมากครับ ใส่ไปต้องสิบหลังเนี่ย ส่วนใหญ่ตามปากท่อเนี่ยพวกปลาช่อนหรือว่าปลาดุกอะมันจะชอบอยู่ครับ เหมือนเป็นอาณาเขตของมัน พอเราได้ตัวไปเนี่ยตัวอื่นก็จะมาอยู่แทน ตามท่อหรือว่าตามปากท่อเนี่ยถือว่าเป็นปะการังน้ำจืดของมันเลยครับ ถ้าไม่ไปจันหน้ากันจริงๆเนี่ยไม่ทันมันหรอกครับว่ายหนีเข้าไปในท่อหมด เบ็ดที่เตรียมมาสิบหลังเนี่ยใส่ไปมันก็ไกลกันอยู่ครับ เดินไปเดินมาเนี่ยก็ไกลกันอยู่ ระหว่างหลังที่หนึ่งกับหลังที่สิบเนี่ยใส่ไปใส่กลับได้เลย แต่เวลาปักเบ็ดเนี่ยพอปักเสร็จเนี่ยอย่าส่องไฟใส่มันเยอะครับ ปลามันจะไม่เข้า แต่บางทีเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันกดไม่ได้หรอกครับ พอปักเสร็จเนี่ยมันอยากจะลุ้นครับ เมื่อไหร่ปลาจะเข้าปลาจะกิน ที่เราเคยไปใส่อยู่ในเขื่อนนะใส่ไปยังไม่ทันไรเลย อีกหลังหนึ่งกินละโหอย่างนั้นอะมันเลยครับ ก็แบบนั้นแหละครับ ปลาป่าปลาในเขื่อนอะมันไม่ค่อยเจอคน คนไม่ค่อยกวน พวกปลาป่าหรือว่าปลาเขื่อนเนี่ยขอให้มันเจอเหยื่อเลยครับ มันกินเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ต่างกันกับที่เราเอามาใส่อยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยคนกวนบ่อยครับ ต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันตอนที่มายามครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดู ขอกลับบ้านก่อน